หลังจากที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสนามจนสนามกีฬาโรงเรียนบ้านห้วยกุ๊กได้มาตรฐานแข่งขัน สีสันสดใส ในที่สุดวันงานโรงเรียนแห่งความรู้สุขศาลาแห่งความหวังก็มาถึงน้องๆและชาวบ้าน บ้านห้วยกุ๊กและใกล้เคียง ต่างตื่นเต้นกันมาก เดินทางข้ามเขาหลายลูกเพื่อมาร่วมงานกันแต่เช้า เหล่านักกีฬาก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดี วันนี้เราจะมีการแข่งขันทั้งตะกร้อวอลเลย์และฟุตบอล เด็กๆตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น เมื่อมีเฮลิคอปเตอร์นำผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมาร่วมงานด้วย น้องๆต่างวิ่งไปดูนกยักษ์ที่บินฝ่าเขาสูง และเมฆหนามาลงบนสนามของโรงเรียน ส่วนพี่ๆ อย่างผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ผู้จัดกิจกรรมครั้งนี้ และเหล่าฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก อย่างมนัสบุญจำนง โสรยาพรหมล่า นักวอลเลย์บอล อานนท์นานอก นักฟุตบอล มีรถตชดไปรับขึ้นเขามา บรรยากาศคลินิกกีฬาและการแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ยอดนักกีฬาชาวดอย ปล่อยฟอร์มกันอย่างเต็มที่ และนี่คือลีลาการตีลังกายิงจุดโทษ ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ทั้งสนามจากคุณครูของพวกเรา เด็ดกว่านั้นคือ โรงเรียนบ้านห้วยกุ๊ก มีครูคนดังที่มีผู้ติดตามใน TikTok นับล้านคน ซึ่งสอนให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษกันได้ทั้งโรงเรียน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินำอุปกรณ์กีฬาทั้งลูกฟุตบอล วอลเลย์ ตะกร้อ ไม้แบต นวมชกมวย เวชภัณฑ์ของสุขศาลา ไปมอบให้กับโรงเรียนและชุมชนได้ใช้งาน เพื่อให้เด็กๆได้ใช้อุปกรณ์กีฬามาตรฐานในการฝึกซ้อม และสร้างโอกาสที่จะเป็นยอดนักกีฬาต่อไปในอนาคต น้องๆหนูๆมีความสุขกับการได้ฟังดนตรีเพราะๆ เล่นเกม ทานอาหารกลางวัน โดยเฉพาะโดนัทแบรนด์ดัง ที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าในเมือง เราก็เอาไปให้น้องๆได้ชิม นี่เป็นบรรยากาศที่อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ โดยโครงการโรงเรียนแห่งความรู้สุขศาลาแห่งความหวัง แห่งที่สองและสาม เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ แล้วจะนำความสนุกแบบนี้มาฝากกันอีกครับ